มาเริ่มกันเลย ขอพี่เริ่มก่อน
อุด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  จิวเต้นด้วยนะ จิวเต้นด้วยนะคะ
เฮ้ย
มังกร
มังกร
หืม ฮะ นั่นมันเสียงหมูใช่ไหมเนี่ย
เสียงหมูใช่ไหม
เชียวหมู
ดูเหมือนจะมาจากทางนั้น
เนี่ย
ไหนเนี่ย
หมูอร่อย อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ด้านนี้
หืม หืม ด
อยู่ด้านีนี้
มาเริ่มกันเลย
เล่นเปียโนหน่อย เล่นเปียโนเปียโนด้วยค่ะ รู้ตัวว่าตัวกลมอ้วนกลมบอกทำทำอีกนะอูดอูด
ปั้นดินน้ำมันได้ไหม ปั้นดินน้ำมันเลย
จิวร้องแล้วก็สายก้นจ้ะ
ก็ใส่หน้าด้วย
อูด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  อ้วนกลมบอก อูดอูด
พี่จิวมากับใครคะ
ใครมาคะ
ใครมากับพ่อ
ดูอูดอูดอยู่
มาแต่เช้า
จิวร้องแล้วเต้นด้วยเรา
เต้นด้วยสิ
เล่นเปียโนแล้ว เล่นเปียโนยังไง
เออเล่นแบบอุด
ไปแล้วไปไหน
ว้าว